แอฟทักษอรลั่นเจ็บปวดเมื่อเจอคำทำนายนี้ของหมอช้าง นับว่าเป็น single mom ที่ strong ผ่านอุปสรรคชีวิตมาด้วยความแข็งแกร่งสำหรับนางเอกหน้าสวยแอฟทักษอรกับสถานะโสดที่ happy กับชีวิตการเลี้ยงลูกสาวน้องปีใหม่ และการทำงานที่ท้าทายในแต่ละวันโดยล่าสุดแอฟทักษอรไปเลื่อนฟีด IG ไปเจอคำทำนายของหมอช้างทศพรของคนที่เกิดวันจันทร์จะมีลักษณะนิสัยเป็นคนที่เสียสละได้มากกว่าใคร เรื่องของตัวเองมักมาทีหลังให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเป็นอันดับแรกพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่บางทีกลับมองไม่เห็นความดีงานนี้สาวแอฟอ่านแล้วมีสะดุ้งเมื่อคำทำนายนี้ตรงใจและจี้ใจเธอเป็นเอามากจึงคอมเมนต์ตอบกลับไปว่าเจ็บปวดโดนใจมากค่ะไม่ว่าแม่แอฟจะเจออะไรเราขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยแม่แอฟอีกแรงจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ